สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับการแชร์มุมมองคู่ทองคำนะคะ ประจำวันที่ 16 กรกฎาคมนะคะ กับเพจสีสหายนั่นเองนะคะ วันนี้จะเริ่มกันที่ Time Frame Day เลยสำหรับ Month และ Week เพื่อนๆย้อนดูได้ในคลิปก่อนหน้านะคะ ใน Time Frame Day เราจะเห็นว่าราคามีแนวรับนะคะ อยู่ที่บริเวณนี้ นะคะ และมีแนวต้านอยู่บริเวณที่ด้านบน ภาพโดยรวมของ Time Frame Day นะคะ ยังคงมองว่าราคาเป็นชุดของการ sideway นะคะ แต่ว่าเราจะมาสังเกตที่ชุดปัจจุบันชุดนี้นะว่า หลังจากที่ราคาปรับตัวขึ้นยืนเหนือ EMA ได้นะคะ ลักษณะการขึ้นชุดนี้นะคะ เป็นการขึ้นที่ดีเป็นรูปแบบของการเป็นเทรนด์นั่นเอง ซึ่งเดี๋ยวเราจะย่อยลงไปดูใน Time Frame 4 ชั่วโมงกัน พอเรา drop มาที่ 4 ชั่วโมงนะคะ ชุดที่เรามองว่าเขาเคลื่อนที่ขึ้นเป็นเทรนด์ได้เนี่ย ก็คือเริ่มจากสวิงนี้นะคะ เราจะเห็นว่าขึ้นมา 1 พัก 2 3 4 5 6 7 โอ้โห ขึ้นมาหลายสวิงแล้วนะคะ ใน Time Frame 4 ชั่วโมง มีโอกาสไหมที่ชุดนี้จะเป็นไปปลายหรือเปล่า โดยที่มีแนวต้านนะคะ หรืออาจจะตีกรอบเอาไว้ที่ บริเวณ supply ตรงนี้ก็ได้นะคะ เผื่อขึ้นไม่ถึงตรงนู้นโอเค จุดนี้คือจุดแนวต้านสำคัญ ถ้าราคาสามารถพุ่งชนะขึ้นไปได้ Day ก็จะปรับเป็นเทรนขาขึ้นอย่างสมบูรณ์นั่นเองนะคะ โดยที่ Time Frame 4 ชั่วโมงเองเนี่ย ภาพโดยรวมหน้า buy ยังคงได้เปรียบนะคะ ภาพโดยรวมหน้า buy ยังคงได้เปรียบอยู่ EMA ยังคง support นะคะ แล้วก็มีการ สร้าง throwback ที่บริเวณนี้เอาไว้ด้วย นะ เรา drop ไปดู 1 ชั่วโมงกัน ดูรายละเอียด 1 ชั่วโมง จากภาพของ 4 ชั่วโมงใช่ไหมคะ ที่บอกว่าราคาขึ้นมาหลายสวิงแล้ว ชุดนี้นะคะ นี่ขึ้นมา ก็มีโอกาสนะคะที่ราคานะคะใน 1 ชั่วโมงที่เราเห็นเนี่ย EMA หายไปหน่อย โอเค 1 ชั่วโมงที่เราเห็นชุดนี้นะคะ ราคาปรับตัวขึ้นมาใช่ไหมคะ ราคาพักตัว ปรับตัวขึ้นมา แล้วเกิดการพักตัวอีกชุดหนึ่งบริเวณนี้ ซึ่งชุดนี้นะคะ ถ้าเราดูเราจะเห็นว่า 1 ชั่วโมงเนี่ย ราคาปรับตัวลงมาใช้บริเวณแนวรับหรือ demand zone ของ 1 ชั่วโมงที่มี throwback ด้วย เพราะฉะนั้นชุดนี้นะคะ EMA ยังคง support อยู่ ถ้ายังเป็นเทรนขาขึ้นอยู่ ชุดนี้จะดันราคาให้เกิด New High นั่นเอง ซึ่งจะสามารถผ่านต้านนี้ได้หรือไม่ ให้เพื่อนๆดูนะคะว่าแรงที่ขึ้นมา ถ้าขึ้นมาด้วยความเร็วแรงชันนะคะ มีโอกาสที่ชุดนี้ อาจจะดันตัวชนะแนวนี้ขึ้นไปได้ อันนี้คือภาพที่1นะคะ ที่ราคาอาจจะมีโอกาสเกิดขึ้น ให้เราดูที่ต้านนี้ไว้ก่อนละกันนะคะ อันนี้คือภาพที่1นะคะ ภาพที่2ก็คือว่าอย่างที่บอก 4 ชั่วโมง 4 ชั่วโมง เส้นสีแดงนะคะ ราคาปรับตัวขึ้นมาหลายสวิงแล้ว มีโอกาสไหมที่เมื่อราคามาชนที่ต้านตรงนี้นะคะ อาจจะเป็น ชุดการเคลื่อนที่ชุดสุดท้ายได้ไหม ซึ่งการที่เราจะสังเกตว่าเป็นชุดการเคลื่อนที่ชุดสุดท้ายไหมก็คือ 1 ก็คือให้ดูที่นะคะว่าการเคลื่อนที่ขึ้นมาชุดนี้นะคะ ถ้าขึ้นมาโดยการขึ้นแบบขึ้นแล้วพักขึ้นแล้วพัก พอขึ้นมาถึงจุดนี้บริเวณตรงนี้สามารถทำ new high ได้ใช่ไหม แต่ถ้าเกิดสัญญาณ Classic Divergence ที่บริเวณนี้นะคะ ซึ่งสัญญาณ Classic Divergence เนี่ยเราจะใช้ดูในชุดของการเคลื่อนที่ชุดปลายเทรนนั่นเอง ซึ่ง 4 ชั่วโมงก็มีโอกาสนะคะที่จะเป็นชุดปลายเทรนได้ เพราะฉะนั้นถ้าภาพนี้ขึ้นมาแล้วเกิดสัญญาณ Classic Divergence แบบนี้นะคะ ก็เป็นแรงสนับสนุนเช่นกันที่อาจจะทำให้ชุดนี้เกิดการกลับตัวได้เช่นกันเนาะ อันนี้ก็คือภาพที่จะฝากเพื่อนๆไว้ หรืออีกภาพหนึ่งนะคะ ก็คือ ถ้าราคาปรับตัวขึ้นมาชุดนี้ใช่ไหมคะ เราจะเห็นว่ามีแนวต้านของ 1 ชั่วโมงเนี่ยอยู่ที่บริเวณนี้ แนวต้านตรงนี้นะคะ 1 ชั่วโมงอยู่บริเวณนี้ ถ้าราคาปรับตัวขึ้นมาชุดนี้ใช่ไหมคะ ปัจจุบันราคามาติดอยู่ที่ demand แล้วเมื่อราคาปรับตัวขึ้นไป ไม่สามารถชนะ high นี้ได้ แล้วเกิดการพักตัวใหญ่ๆออกข้างนะคะ เกิดการพักตัวใหญ่ๆออกข้าง ซึ่งเราจะสังเกตได้จากชุดการเคลื่อนที่ชุดนี้เนาะ ไอ้การพักตัวชุดนี้เห็นไหมคะ พักประมาณนี้ ถ้าชุดนี้พักใหญ่กว่า ชุดนี้พักใหญ่กว่า แล้วเส้น EMA เกิดการ ขึ้นมาแล้วตัดกลางนะคะ ก็มีโอกาสเช่นกันที่ราคาอาจจะปรับตัวลงจากชุดนี้เลยก็ได้นะ อันนี้เป็นมุมมองนะคะ มุมมองที่เอามาฝากกัน โดยภาพรวมๆเราก็ยังคงมองว่า หน้าบายได้เปรียบอยู่นะคะ แต่แค่เป็นข้อสังเกตที่บริเวณแนวต้านแนวนี้เท่านั้นเองว่า ถ้าเกิดว่าเกิดภาพหนึ่งขึ้นมาด้วยความ ขึ้นพักขึ้นพักแล้วเกิดสัญญาณคลาสสิกใด อาจจะเกิดการกลับตัวได้ หรือ 2 ขึ้นมาแล้วไม่ผ่านต้านเดิม พักตัวใหญ่ขึ้นแบบนี้นะคะ ก็มีโอกาสที่จะกลับตัวจากจุดนี้ได้เช่นกัน แต่โดยรวมหน้าบายก็ยังคงได้เปรียบนะคะ ก็ฝากมุมมองอันนี้ไว้กับเพื่อนๆ สำหรับท่านไหนที่สนใจนะคะ สามารถติดตามพวกเราได้นะคะ กับเพจสี่สหายก็จะมีมุมมองนะคะ เรามาแชร์ให้เพื่อนๆได้ดูกันในรูปแบบของเพจของเรานะคะ ก็ฝากเอาไว้ด้วยสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ